อยากกินตำบักหุ่งแบบล้าๆแหมพี่น้องจ๋าแบบบ่มีอิหยังจั่งซี้น่ะตำบักหุ่งแบบบ้านๆเราอะพี่น้องจ๋าผักแพทก็สิมีผักกระเฉด สลัดพี่น้องจ๋ามากินกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้าเบิดซุผู้ซุคนเนาะจ้ามากินนำแพทพี่น้องจ๋า หิวข้าวแรงพี่น้อง หิวอีหลีล่ะ พี่น้องส้มตำแบบบ้านๆเราเด้อนี่เด้อ นึ่งข้าวมาร้อนๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย ส้มตำนี่มักแรง ฝนสิมาแล้วพี่น้อง ครึ้มมาพู้นครึ้มคักครึ้มแน่ ตำบักหุ่งนี่แพทมักเส้นน้อยๆจั่งซี้เด้อพี่น้องมันแซ่บ สุดยอด กินกับผักกระเฉดเนี่ยมักแรง ผักกระเฉด หน่อไหลออกแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้ไปหา พี่น้อง มันแดด แดดจ้าพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่ เอามาพี่พี่น้อง เนี่ย อร่อยแฮง บังเอา บัง เอาฟ้าวให้แพทตี้คลิปแล้วก่อน มันหิวนะพี่น้องเนาะ คนเฮากันถ้ากินหิว ต้องกินยามหิว กินหยังก็ได้ ค่อยแซ่บตั๊ว แซ่บคัก บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อพี่น้อง หาก็มากินเนาะ จ้าคักปานนี้พี่น้องเอ้ย แดดใส่ บัดยามมันนั่นนะ บ่มาบัดยามนี่แดดแล้วพี่น้อง นึกว่าฝนสิมา จ้ำน้ำตำบักหุ่ง ของแซ่บ เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง บ่กินข้าว หิวข้าว หิวข้าวจนสั่นพี่น้องเอ้ย แดด แดดบดๆ อยู่นี่ล่ะ ฝนสิมาก็สิบ่มาเนาะพี่น้อง เป็นคนมักกระเสด ผักกระถินตั๊วพี่น้อง เวลากินกับส้มตำ เข้ากันแฮง แดดส่องแล้วพี่น้อง ฟ้าวกินไปก่อน คือฝนสิตกซั่นดอกพี่น้อง สุดยอดตำบักหุ่งแบบบ้านๆ เฮาพี่น้อง อิ่มแล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย เซาเมื่อยคาที่บัดทีนี้ พอแต่ข้าวลงท้องเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ล่ะคนหิว เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแหน่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า